ตอนนี้มันเลือกไม่ได้แล้ว ทำไมบอกหน่อย บอกหน่อยผมไม่มีเสียง อ้าวแล้วพี่รู้ได้ไงว่ามันมีเสียงด้วย เลยผมนี่ไม่มีเสียงเลยเหงาเศร้า
โอ้ยผมอัดคลิปไม่ได้แล้ว ไม่แล้ว ได้ยินเสียงไหมครับ นั่นแหละครับมัน
ตอนนี้เกมจะเริ่มแล้วฮะ อันซ้ายบนสุดเลยครับ เนี่ยลงแล้ว เพื่อ
เป็นอะไรที่บ้าเนี่ย
โอ้ย
คือผมจะอ่านให้ได้เลย กดไม่แหลกเลยเนี่ย
โอ้โหเจอไดมอนด์ครับแต่ไม่มี pickaxe ครับ คือผมจะบอกว่าผมมีไม้ ก็ผมเลือกค้าเดียวเลย ผมมีอาวุธคือดาบไม้กับกากหนึ่ง นะครับ เป็นใครอ่ะเฮ้ยสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีพีโร่ทีวีเรื่อง เฮ้ยเขามีชื่อตัวเอ็นนำหน้าแล้วกับมันอยู่ วันนี้ครับเราเขาไม่รู้นะครับว่าเราตกทางหาเขานะครับ เราจะใช้ยานี้นะครับปล่อยเขานะฮะ นี่นะ ปล่อยนะครับ อ้าวนั่นเลยครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะ ยิงสิครับ มึงยิงสิครับมึงยิงครับมึงดูใครชนะครับโอ้โหความคงชนะนะฮะ เราจะพูดทำไม เราไม่ได้ยินเสียงเรา เป็นใครอ่ะเฮ้ย เป็นใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ โหหน้าตาไม่คุ้นหน้านะครับใครน่ะ ใช่เด็กเว้นปะครับ สวัสดีครับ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 ตายแล้วครับ
แล้วครับเอ้ยผมไม่ได้ผมอยู่ทักอยู่เอาเท่าไหร่ดี
โอเคนะครับเราจะต่อไปทางนี้นะคะ โอเคครับ เฮ้ยนั่นใครอะครับเฮ้ย ตรงนี้ครับเราเห็น คนมากมาย โอ้จังหวะนี้ครับเรากำลังไปคุณแบงค์นะครับไปครับ โอ้โหครับเก็บคิวครับ เหมือนผมไหมครับเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้พี่ไม่รู้แล้วครับว่า ไปครับโอ้โหไปครับ โอ้โห ผมนี่คุณโหดอ่ะ พี่ผมจะบอกว่าผมไม่ได้ฆ่าครับพี่ แต่ ผมฟันมันตกครับพี่ เฮ้ยผมอยากให้โซนนี้พอฟันแล้วมันใจเนี่ย นะครับตอนนี้ครับเรา กำลังไปหาคนนะ ชื่ออะไรไม่รู้ครับแต่เราไม่บอกชื่อนะ เขาเป็น skin อะไรไม่รู้ครับ ครับตอนนี้ไปแล้ว เบส เฮ้ยคุณเกลียดเลย ฆ่าคนนึงนะฮะ ฆ่าเยอะมากเลยวันนี้ โอ้ยได้ของที่มาครับรู้สึกภูมิใจในตัวเองนะเนี่ย โอ้แอปเปิลทองครับโอ้ได้แอปเปิลนะได้มาเลยครับ ได้เอ็มไม่ใช่ แอปเปิลทองเฉยๆไม่มีอะไรมากพี่ ใช่ครับพี่มันกากมากพี่ใช่ปะ โอ้ยโอ้โหโอ้โห ไม่เรื่องครับ ไม่เรื่องเลยครับมีแค่ลูกธนูเดียวครับเนี่ยไม่เรื่องโอ้ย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 ตกน้ำตกน้ำโอ้ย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  เอ้ยพี่ตกลาวา บ้าไปแล้วครับตกน้ำครับ บ้าหรือเปล่าครับ เรียบเราไม่อยู่กับเขานะ เราจะใช้เอาอันนี้ให้เป็นประโยชน์นะ ตอนนี้พี่อยู่ไหนไม่รู้ครับ พี่อยู่อีกฟากของโลกแน่ๆนอนนะ เอ้ยผมจะบอกว่ามันกด M5 ต่ออ่ะ ไอ้นั่นอ่ะผมรู้ทำไมมันกด M5 มันกลัวตัวผมสอยไงก็เลยกด M5 ต่อ ครับตอนนี้ครับมันกด F5 ต่อนะฮะ เราไม่จำเป็นนะไปยุ่งกับมันนะ เอ้าก็ตอนที่ผมเดินไปอ่ะมันหันหลัง ตอนที่ผมเดินไปไงตอนที่ผมเดินไปตอนที่มันกำลังต่อบล็อกอ่ะอยู่ดีมันก็วิ่งอ่ะแปลว่ามันกด F5 อยู่ เอ้ยตกไปตกตกตกสิตกตกนั่นแหละไอ้ยา ไงล่ะครับความมือเป็นไงล่ะ อ้าวพี่ อย่าไม่เรื่องกับผมพี่ มา อยู่ก่อนไหมอีกโลกพี่ไอพี่อย่าเพิ่งดีกว่าไหมอย่าเพิ่ง พี่ว่าไปกดตรงกลางก่อนไปกดตรงกลางก่อนไปฟาร์มก่อนไปฟาร์มของก่อน แล้วก็ค่อยบวกกัน ตอนนั้นผมคุยตอนนั้นผมก็ทำนี่แหละอย่าเพิ่งค่ายกันไปสปาวก่อนเอ้ยไปตรงกลางก่อนไป ตรงกลาง ไปตรงกลางก่อนแล้วก็ค่อยฆ่ากัน เรียนมากเลยครับ พี่ตอนนั้นตอนที่ผมเล่นกับพี่ต้าตอนนั้นผมลงไปข้างล่างแล้วผมเจอทีมทีพี่แล้วพี่ต้าก็ชนะ แต่ผมตายพี่ มาเจอกันตรงกลางมาเจอกันตรงกลางพี่โอ้โห เฮ้ยครับ พี่ต้องตายแน่ๆพี่ ทำไมผมเจออะไรพี่ ผมเจอดาบเหล็กช้ำเนตพี่ ได้แล้วเนต พี่ไม่กลัวพี่ งั้นพี่ก็เตรียมตัวตายเลย ยังไม่บวกอ่ะ เนี่ยพี่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมรู้ว่ามันจะมีกับดักอยู่ ไหนพี่ พี่ตกแล้ว เย้จีจีครับเกมนี้เอ้ย เอาไว้ไม่ใช่ชื่อมันตอนอะไรเอง เย้ เย้ ชนะ ดืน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  อ้าว พี่ตกลงตายอ่ะ